น้องขี้นี่กินอะไรกันส้มอยู่วะเสียงยังวะโอ้ยๆอยู่ตน้งยังวะหรือว่าผีวะฮะอ้าวพันน่ะมันโอ้ยยงอยู่นี่โอ้ยเป็นหยังมึงวะ Bên nhau quá, cho bên hướng nào mà cầm Bên nhau ôi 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 เออาวแขึ้นแม่ขึ้นไปตายเลยนี่อ้าวไม่เห็ดนังค์ก็กูก็มาเจาะบุ้งมือนี่แหละมาอวยอวยยังอยู่นี่โอ้ยกูก็เจ็บเข่าวันนี้กินข้าวก็บม่ได้กูมาหนังอวยอวยชมวิวอยู่นี่นี่ดิฮะเจ็บเข่าแล้วมานั่งอวยอวยชมวิวมึงมานั่งอวยชมวิวอยู่นี่มันบูดีดอกเฮ็ดยังไหนสั้นแต่ทีดีมานี่กูจิบอกทุกคนไปที่มักเจ็บเข่าเจ็บหัวเข่าดำเข่าเหลืองเข่าเม ยสเข้าคำพูดคำตาไปไซเดอร์ยาสิเข้าเด็กดีสมุนไพรผสกมกับน้ำยาบ้วนปากมันจะช่วยกำจัดคราบหินปูนเห็ดให้เข่าขาวๆเฮ็ดให้เหือกได้เขาหัวแข็ขงแห้งดีแล้วก็เห็ดให้กินปากหอมสดชื่นเป็นยาสีเข้าเด็กน้อยอายุสามปีขึ้นไปไซได้อย่าลืมมาไปไ่กันเด้อทุกคนยาสิเข้าเด็กดี